บอลทิป วี พี ตัวจริงบอลทิป วี พี จากที่เด็ดจริงบอลทิปคนเยอะเหมือนกับทัวร์จีน
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel YouTube บอลทิปครับที่จะมีบทวิเคราะห์บอลมาฝากกันทุกวันครับวันนี้ก็เช่นเคยครับแต่ก่อนที่จะไปฟังบทวิเคราะห์อยากจะฝากครับเรามีกลุ่มทีเด็ด VIP ที่เป็นทีเด็ดบอลเต็งครับระดับความมั่นใจ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวครับโดยสถิติย้อนหลัง เจ็ด วันล่าสุดครับเข้าทั้ง เจ็ด วันเลยครับไม่มีตายแม้แต่วันเดียวเลยครับนอกจากนี้ในกลุ่มราย VIP ยังมีแจกสเต็ปครับซึ่งก็เข้าวันเว้นวันอีกต่างหากครับและยังมีการพานำเล่นบอลสดจากเซียนต่างๆด้วยนะครับเรียกว่ารับทรัพย์กันตลอดทั้งวันครับส่วนใครที่อยากจะเข้ากลุ่มสามารถแอดมาตามลิงก์รายที่เราลงไว้ด้านล่างคลิปตรงคำอธิบายคลิปได้เลยครับแล้วไปขอกติกาในการเข้าร่วมกลุ่มได้นะครับแล้วเรามาบวกไปด้วยกันในกลุ่มนะครับเอาละครับทีนี้เราก็มาวิเคราะห์บอลของเราครับวันนี้มาเริ่มต้นกันที่คู่ที่หนึ่งด้วยฟุตบอลยูโรปาลีกครับเป็นคู่ระหว่างเซอร์เบียครับทีมอันดับสามจากลาลิกาสเปนครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโรม่าทีมอันดับห้าจากซีเรียอาอิตาลีครับซึ่งคู่นี้เตะกันเวลาเที่ยงคืนห้าสิบห้านาทีโดยราคาเปิดออกมาเป็นที่ฝั่งของเจ้าบ้านเซอร์เบียต่อปอด้วยกันครับโดยผลงานในเกมหลังสุดของทั้งคู่ครับเริ่มต้นกันที่ฝั่งของทีมเจ้าบ้านเซอร์เบียครับพวกเขาสามารถเอาชนะได้สองเกมครับเสมอสามเกมและไม่แพ้ทีมใดเลยส่วนผลงานห้าเกมหลังสุดของทีมเยือนโรม่าครับพวกเขาสามารถเอาชนะได้สามเกมครับเสมอหนึ่งเกมและหลุดแพ้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นครับด้านสภาพความพร้อมก่อนลงสนามวันนี้ของทั้งคู่เริ่มต้นกันที่ฝั่งของทีมเจ้าบ้านเซอร์เบียครับในเกมล่าสุดพวกเขาบุกไปเสมอกับแอตเลติโกมาดริดมาด้วยสกอร์สองต่อสองในเกมลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับโดยสภาพความพร้อมก่อนลงสนามวันนี้ของพวกเขาจะหมดสิทธิ์ใช้งานนักเตะเพียงแค่รายเดียวเท่านั้นนั่นก็คือเฟอร์นันโดครับที่มีอาการบาดเจ็บอยู่ครับในส่วนของรายอื่นๆพร้อมลงสนามแบบเต็มสูตรครับและคาดการณ์ว่าเกมนี้พวกเขาจะวางแผนมาในระบบการเล่น สี่ สาม สาม ครับโดยจะวางสามประสานแนวรุกอย่างซูโซครับรุกเดยองและโอกัมโปสครับที่จะคอยลาดสกอร์คู่แข่งในแดนหน้าครับส่วนแดนกลางครับจะใช้งานของโจจอแดนครับเนมันยากูเดลและโอลิเวอร์ตอเรสครับที่จะคอยสร้างสรรค์โอกาสในแดนกลางอีกทีนึงครับส่วนฝั่งของทางด้านทีมเยือนโรม่าครับในเกมล่าสุดพวกเขาบุกไปเฉือนชนะกายารีมาด้วยสกอร์ สี่ต่อสาม ในฟุตบอลลีกสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับโดยสภาพความพร้อมก่อนทำศึกวันนี้ของพวกเขาจะหมดสิทธิ์ใช้งานนักเตะห้ารายด้วยกันนั่นก็คือเปโรติครับอาซานิโอเร่ครับอาซาปาคอต้าครับและเปเรกลีนี่ครับที่มีอาการบาดเจ็บในส่วนของรายจอแดนเวดูครับติดโทษแบนไม่สามารถลงสนามได้เช่นเดียวกันครับโดยคาดการณ์ว่าเกมนี้พวกเขาจะวางแผนมาในระบบการเล่น สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับโดยจะวางเอดินเซโก้ครับยืนเป็นหน้าเป้าคอยลัดสกอร์คู่แข่งในวันนี้ส่วนแดนกลางจะใช้งานของไครเวอร์ครับมากิตายานและกาเรตเปเรสครับที่จะคอยสนับสนุนหน้าเป้าอีกทีหนึ่งครับสำหรับความน่าจะเป็นสำหรับคู่นี้ครับเริ่มต้นกันที่ฝั่งของทีมเจ้าบ้านเซอร์เบียครับผลงานที่ผ่านมาไม่ธรรมดาเลยทีเดียวครับด้วยการไม่แพ้ใครมาแล้วหกเกมติดต่อกันทุกรายการครับแถมผลงานในบ้านของตัวเองก็แข็งแกร่งด้วยการไม่แพ้ใครมาเจ็ดเกมติดอีกครับ เกมรับเหนียวแน่นเกมรุกเฉียบคมในเวลานี้ครับส่วนฝั่งของทางด้านทีมเยือนโรม่าครับผลงานที่ผ่านมาก็เรียกว่าแข็งแกร่งสุดๆเช่นเดียวกันครับด้วยการไม่แพ้ใครมาแล้วสี่เกมติดครับและเก็บชัยไปได้ถึงสามเกมด้วยกันนะครับแต่ผลงานนอกบ้านของพวกเขาเรียกว่าไม่เอาไหนเลยครับด้วยการเก็บชัยได้เพียงแค่หนึ่งเกมจากห้าเกมหลังสุดเท่านั้นครับดังนั้นด้วยเรทราคาที่เปิดออกมาและภาพรวมต่างๆแล้วแนะนำให้อยู่ฝั่งของทีมเจ้าบ้านเซอร์เบียไม่แพ้แน่นอนครับสำหรับเกมวันนี้ครับ มาต่อกันที่คู่ที่สองที่เราจะวิเคราะห์กันวันนี้ครับเป็นฟุตบอลยูโรปาลีกเช่นเดียวกันครับเป็นคู่ระหว่างโอลิมปิกอสครับทีมอันดับหนึ่งจากกรีซซุปเปอร์ลีกครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของวูฟแฮมตันครับทีมอันดับหกจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับซึ่งคู่นี้เตะกันเวลาตีสองครึ่งครับโดยราคาเปิดออกมาเป็นที่ราคาเสมอด้วยกันครับโดยผลงานให้เกมหลังสุดของทั้งคู่ครับเริ่มต้นกันที่ฝั่งของทีมเจ้าบ้านโอลิมปิกอสครับพวกเขาสามารถเอาชนะได้สามเกมครับและแพ้สองเกมด้วยกันส่วนผลงานให้เกมหลังสุดของทีมเยือนวูฟแฮมตันครับพวกเขาสามารถเอาชนะได้สามเกมครับเสมอหนึ่งเกมและหลุดแพ้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นครับด้านสภาพความพร้อมก่อนลงสนามวันนี้ของทั้งคู่เริ่มต้นกันที่ฝั่งของทีมเจ้าบ้านโอลิมปิกอสครับในเกมล่าสุดพวกเขาเปิดบ้านเอาชนะพาไนโทริกอสมาด้วยสกอร์สองต่อศูนย์ในเกมลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับโดยในเกมนี้พวกเขาจะหมดสิทธิ์ใช้งานนักเตะเพียงแค่รายเดียวเท่านั้นนั่นก็คือซูดานี่ครับที่มีอาการบาดเจ็บอยู่ในส่วนรายอื่นๆพร้อมลงสนามแบบเต็มสูบครับโดยคาดการณ์ว่าเกมนี้พวกเขาจะวางแผนมาในระบบการเล่น สี่ สาม สาม ครับโดยจะวางสามประสานแนวรุกอย่างจอจอสซูมารัสครับซูเชฟเอลอาราบีครับและมาติเยอร์วันบรูเอนาครับที่จะคอยล่าสกอร์คู่แข่งในวันนี้ครับส่วนแดนกลางจะใช้งานของฟอร์ตูเนสกิเลเม่และโมฮัมหมัดคามาราที่จะคอยเชื่อมเกมในวันนี้อีกทีนึงครับส่วนฝั่งของทางด้านทีมเยือนวูฟแฮมตันครับในเกมล่าสุดพวกเขาเปิดบ้านเสมอกับไบรตันมาด้วยสกอร์ศูนย์ต่อศูนย์ในเกมลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับโดยสภาพทีมของพวกเขาก่อนลงสนามวันนี้จะหมดสิทธิ์ใช้งานนักเตะเพียงแค่รายเดียวเท่านั้นคือจอห์นนี่ครับที่มีอาการบาดเจ็บยังไม่หายดีครับในส่วนของรายอื่นๆก็พร้อมจะลงสนามแบบเต็มสูบเช่นเดียวกันครับโดยคาดการณ์ว่าเกมนี้พวกเขาจะวางแผนมาในระบบการเล่น สาม สี่ สาม ครับโดยจะวางสามประสานในแดนหน้าอย่างดิเอโกโจต้าครับลาอูนเจมิเนสครับและตาเอโรครับที่จะคอยลากสกอร์คู่แข่งในวันนี้ครับส่วนแดนกลางจะใช้งานของรูเบนเนเวสครับโมดินโญครับที่จะคอยเชื่อมเกมระหว่างแดนหน้ากับแดนหลังอีกทีหนึ่งครับสำหรับความน่าจะเป็นสำหรับคู่นี้ครับเริ่มต้นกันที่ฝั่งของทีมเจ้าบ้านโอลิมปิกอสครับในรอบที่แล้วครับพวกเขาผ่านอาร์เซนอลมาได้ถือว่าผลงานไม่ธรรมดาเลยทีเดียวครับแถมเกมนี้ได้เล่นในบ้านของตัวเองที่มีสถิติไม่ธรรมดาด้วยการแพ้เพียงแค่หนึ่งเกมจาก สิบสาม เกมหลังสุดอีกด้วยนะครับส่วนฝั่งของทางด้านทีมเยือนวูฟแฮมตันครับพวกเขาเป็นทีมที่เล่นในรายการนี้ได้โหดสุดๆครับแต่ต้องยอมรับว่าเกมนี้พวกเขาออกไปเยือนคู่แข่งจากประเทศกรีซที่มีชื่อเสียงของเรื่องเกมรับที่ดีอยู่แล้วครับคงต้องลุ้นว่าเกมนี้พวกเขาจะเจาะแนวรับได้หรือไม่ครับดังนั้นเกมนี้มีโอกาสสูงมากที่จะออกมาเสมอกันครับดังนั้นคู่นี้เลยแนะนำให้อยู่ฝั่งของทีมเจ้าบ้านโอลิมปิกอสน่าจะเอาอยู่แน่นอนครับ ส่วนคู่ที่สามเราไม่ได้มีการวิเคราะห์ครับเนื่องจากว่าเป็นทีเด็ด VIP ที่จะนำไปแจกในกลุ่มราย VIP เท่านั้นครับที่มีระดับความมั่นใจ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับโดยสถิติย้อนหลัง เจ็ด วันล่าสุดครับเข้าทั้ง เจ็ด วันไม่มีตายเลยครับเรียกว่ารับทรัพย์กันเต็มๆครับนอกจากนี้ในกลุ่มไลน์ยังมีแจกสเต็ปที่เรียกว่าเข้าวันเว้นวันเลยครับและยังมีพานำเล่นบอลสดจากเซียนต่างๆอีกด้วยครับเรียกว่ารับทรัพย์กันตลอดทั้งวันส่วนใครที่อยากจะเข้ากลุ่มครับสามารถแอดมาตามลิงก์ไลน์ที่เราลงไว้ด้านล่างคลิปตรงคำอธิบายคลิปครับเพื่อไปขอกติกาในการเข้าร่วมกลุ่มได้เลยนะครับแล้วมาบวกไปด้วยกันในกลุ่มครับอย่าลืมครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเวลามีคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนทันทีนะครับขอบคุณครับ
บอลทิป วี พี ตัวจริง บอลทิป วี พี จากที่เด็ดจริงบอลทิปคนเยอะไม่กระทั่วจีนบอลทิป วี พี วิเคราะห์ที่เด็ดให้แทงทุกวันอยากรวยก็เข้ามามาเป็นแกงกันจะแมนยูหรือลิเวอร์พูลเดี๋ยวได้ลุ้นมันผมไม่ได้อยู่ข้างเว็บแต่เราข้างเดียวกันชีวิตดีหรูหรามีทุกอย่างเพราะบอลทิปจัดให้ทีเด็ดเงินเข้าเต็มกระเป๋าเพราะแทงไปตามสเต็ปไม่ได้บอกให้คุณเชื่อแต่ก็อยากให้คุณลองบอลทิปนี่แหละตัวจริงคนในกลุ่มเยอะมาทั่วจีนอยากจะรู้ก็ add ไลน์บอลทิป วี พี จัดไปเด็ดเด็ดแล้วจะรวยไม่รู้ตัวอยากรวยก็ add มาบอลทิป วี พี บอลทิป วี พี ตัวจริงบอลทิป วี พี จากที่เด็ดจริงบอลทิปคนเยอะไม่กระทั่วจีน